บิ๊กโจ๊กย้ำไม่มีคดีความใดๆ เพราะเป็นคดีของลูกน้อง 8 คน ไม่รู้บิ๊กเซอร์ไพรส์ของทนายอนันตชัย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาประชุมมอบแนวทางการบริหารราชการตำรวจร่วมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตำรวจระดับผู้บริหารโดยภายหลังการประชุมได้กลับเข้าห้องทำงานที่ชั้น 2 และไม่สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนซึ่งก่อนที่จะมีการประสานออกมาว่าจะให้สัมภาษณ์ภายหลังแต่ก็มีการแจ้งยกเลิก ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวกำลังเก็บอุปกรณ์อยู่นั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เดินออกจากห้องทำให้ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าตนเองไม่มีคดีความใดๆติดอยู่แต่คดีต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นคดีของลูกน้องทั้ง 8 คนซึ่งทั้งหมดจะต้องไปต่อสู้คดีในชั้นศาลเองส่วนกรณีของทนายอนันตชัยที่เปิดเผยว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์วันที่ 5 ตุลาคมนั้นยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีการแต่งตั้งทนายและยังไม่ได้มีการเซ็นแต่งตั้งทนายใดๆจึงไม่ทราบว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ดังกล่าวคือเรื่องอะไรและจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้างให้ไปถามตัวทนายความเองซึ่งทนายอนันตชัยเป็นทนายได้เข้ามาแก้ต่างในคดีของลูกน้องทั้ง 8 คนไม่ใช่คดีของตนเองผู้สื่อข่าวได้มีการถามถึงกรณีของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ไปร้องให้ดำเนินคดีความผิดตามมาตรา 157 เนื่องจากละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินการเอาผิดกับตำรวจทั้ง 8 นายหรืออาจรู้เห็นกับการกระทำความผิดของตำรวจทั้ง 8 นายนั้นเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่ายังไม่ทราบให้ไปถามนายอัจฉริยะเอาเองก่อนที่จะแหวกทางสื่อมวลชนเดินลงมาขึ้นรถออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับไป